ลูกบ้านไหนติดโทรศัพท์มือถือบ้างครับ ถ้าติดนะตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะสายเกินไปแล้วมันจะแก้ยากเนาะ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสองขวบนะ อันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามเอาโทรศัพท์ให้ลูกดู หรือแม้กระทั่งแท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งเปิดทีวีให้ลูกดูการ์ตูนอย่างเงี้ย ห้ามเด็ดขาดเลย เพราะว่าผลเสียต่างๆจะตามมาเยอะมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่รู้ดีอยู่แล้วแหละว่าผลเสียคืออะไร แต่เราใจอ่อนแค่นั้นเองนะครับ ต้องใจแข็งเข้าไว้นะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเผลอเลยไปแล้วล่ะ ให้ลูกเล่นไปแล้วลูกติดไปแล้วต้องทำยังไงนะครับ วิธีแก้อันดับแรกเราต้องยอมรับความจริงก่อน ว่าที่ลูกติดมือถือเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะตัวเราเองทั้งนั้นนะครับ ตัวเราเองที่เรายื่นมือถือให้ลูกเล่น เลี้ยงลูกด้วยมือถือเนี่ยมันง่ายนะครับ มีมือถือเครื่องเดียวให้ลูกเล่นทั้งวันเลยยังได้นะครับ ลูกก็จะแบบนิ่งอยู่แต่หน้าจออย่างเดียว แต่ว่าเป็นผลเสียกับเด็กมากๆนะครับ แก้ที่ตัวเราก่อนนะครับ งดเอามือถือให้ลูกเล่นเด็ดขาดเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราเองก่อนนะ เราใช้โทรศัพท์มือถือน้อยลง เล่นโทรศัพท์มือถือน้อยลงนะครับ เวลาเล่นหรือเวลาจะคุยธุระหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าให้ลูกเห็นนะครับ ถ้าลูกเห็นเมื่อไหร่เขาก็อยากจะเล่นนะครับ ทีนี้พอเรางดให้ลูกเล่นมือถือแล้ว แล้วเราก็ปรับพฤติกรรมตัวเองแล้วนะครับ ก็ให้หากิจกรรมทำกับลูกเยอะๆนะครับ พูดคุยกับลูกเยอะๆ พาลูกเล่นของเล่น อ่านหนังสือให้ลูกฟัง หรือพาลูกไปเดินเล่นวิ่งเล่นนอกบ้านนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ มีกิจกรรมร่วมกับลูกเยอะๆนะครับ แล้วก็ มือถือเนี่ยงดเด็ดขาดเลยเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เด็กเขาจะค่อยๆปรับตัวนะครับ แน่นอนแหละช่วงแรกๆเด็กก็จะร้องไห้งอแงโวยวายเวลาแบบไม่ให้เล่นขัดใจอ่ะ คือเขาจะแบบร้องไห้แบบบ้านแตกเลย แต่เราต้องใจแข็ง ใจแข็งเข้าไว้นะครับ พยายามเบี่ยงเบนความสนใจลูกพาไปทำอย่างอื่นเนาะ แล้วก็ ห้ามให้เล่นโทรศัพท์เด็ดขาด เมื่อไหร่ที่เขาร้องไห้งอแงแบบ หนักมากๆ แล้วเราแบบใจอ่อนให้เล่นเนี่ย เชื่อเลยนะครับ ฟังผมไว้ให้ดีนะ เขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเด็ดขาดก็คือเด็ดขาด ไม่ให้เล่นก็คือไม่ให้เล่นนะครับ ค่อยไปให้เล่นนู่นนะครับ เลยสองขวบขึ้นไปหรือสามขวบได้ยิ่งดีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าลูกจะแบบตกยุคไม่ทันเทคโนโลยีครับ ทันแน่นอนนะครับ พอเขาโตขึ้นเดี๋ยวเขาก็เล่นเป็นเองนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยมือถือนะครับ ผลเสียหรือผลที่ไม่ดีที่เกิดกับลูกเนี่ยคือมันอันตรายมากๆนะครับเนาะ เลิกได้เลิกนะครับ